สวัสดีครับผมแม็กเจ้าพระยานะครับ นี่มาพร้อมกับตัวเทพนะครับทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแค่หม้อลมตัวเดียวนะครับ หรือหม้อลมคู่แบบมาใหม่ ผมจัดเต็มให้เลยนะครับผมหม้อลมคู่ perfect สุดนะตอนนี้เลยนะครับผมแต่ความแรงอะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่งบประมาณนะครับผมงบประมาณของลูกค้าตั้งแต่ 2,000 นะครับ690 บาทนะครับผมหรืออยากได้แรงขึ้นอีกใส่หม้อลมผมใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 2,990 นะครับราคาต่างกันนิดเดียวไม่เยอะนะครับผมแต่คุณภาพจัดเต็มทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มตัววาล์วข้างในนะครับผมมันจะ อัปเกรดนะครับพวกซีลพวกยางเนี่ยเราจะอัพให้มันหนาขึ้นนะครับผมอันนี้เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวปั๊มคู่นะครับผมนี่ดูนะครับชุดสตาร์ทนะดึงเบาทั้งคู่นะครับเป็นรุ่นดึงเบาหมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่หม้อลมนี่ หม้อลมคู่เป็นไงนะครับยังปรับแรงดันได้เหมือนเดิมนะไม่ได้ทิ้งตัวปรับออกนะครับนะยังสามารถเร่งแรงดันได้อยู่นะครับเทพจริงๆนี่เรามาดูหม้อลมเดียวนะครับมีตัวเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าก็แรงนะครับไม่ใช่ไม่แรงนะครับแต่ทีเนี้ยลูกค้าโหยหาอยากได้หม้อลมคู่มาเราก็ต้องจัดให้นะครับแต่ว่าเพิ่มนิดหน่อยนะครับนะโอเคถ้าลูกค้าสนใจนะครับเดี๋ยวก็ลองสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ครับ สั้นๆนะครับโคตรแรง เดี๋ยวก่อนโอเคตอบก่อน